เนี่ยจะสามารถมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ 100% แล้วจากทั่วทุกวงการจากสมัยก่อนเนี่ยนักข่าวก็จะตามถามคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนักวิชาการหรือว่า คนที่ใกล้ชิดแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วทุกคนสามารถแสดงความเห็นของตัวเองได้อย่างเต็มที่ล้นปลีเลยแล้วทุกวงการแม้แต่วงการบันเทิงเมื่อก่อนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาถือว่าจะเป็นข้อยกแบบเหมือนกับเซ็นเซอร์ตัวเองอ่ะฉันไม่พูดดีกว่าอะไรที่เป็นเรื่องของข้อถกเถียงกันฉันไม่พูดดีกว่า play safe ดีกว่าแต่นี่ไม่ใช่แล้ววงการบันเทิงรุ่นใหม่วงการบันเทิงยุคใหม่คนทุกรุ่นในวงการบันเทิงลุกขึ้นมาแสดงความเห็นอย่างพร้อมเพรียงกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามทีนะคะเหมือนกันเรื่องผู้กำกับโจ้มาดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังการแถลงข่าวเมื่อค่ำวานนี้เสร็จสิ้นไปและนี่นับว่าเป็นการแถลงข่าวครั้งสำคัญและเป็นครั้งพิเศษเลยนะคะเพราะเป็นการแถลงข่าวที่ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาสามารถโฟนอินได้ แล้วต่อจากนี้เป็นต้นไปมันจะเป็นมาตรฐานเลยว่าผู้ต้องหาคนอื่นๆเนี่ยก็จะขอโฟนอิน
ครับ ฮะ คือตอนหลังเขาห้ามเปิดหน้าผู้ต้องหาไงครับก็เลยใช้วิธีการให้จับผู้ต้องหามานั่งแถลงข่าวใช้โฟนอินซึ่งเป็นวิธีการใหม่ที่เห็นมา
ไม่ออกมา ไม่สิคือเมื่อก่อนแต่ก่อนล่อนชลายเนี่ยผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยก็ถูกจับมานั่งเรียงหน้ากระดานเรียงหนึ่งแถลงข่าวกันหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เขาห้ามแล้ว
ไม่ถึงแม้ห้ามแล้วก็ยังเป็นทำอยู่ไม่ใช่เหรอโดยการใส่หน้ากากถูกไหมใส่คลุมใช่ไหมแต่ก็ยังเห็นตัวตนแล้วก็มาให้แถลงมีตำรวจมาประกบแล้วแถลง
ใช่ครับ
มีแถลงมีนักข่าวถามคำถามแล้วก็จับขึ้นรถไปถูกกระทืบระหว่างทางบ้างไม่ถูกกระทืบบ้างแต่คราวนี้ไม่
ครับ
ได้สิทธิพิเศษในการโฟนอิน
ครับ
นะคะและมีสิทธิพิเศษมากมายต่างๆเอาละค่ะมาดูกันนะคะว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นนั้นมีอะไรบ้างท่านผู้ชมคะหลังจากที่ปรากฏว่าถูกนำจับกลับมาเมื่อวานนี้แล้วก็มีวันเวลาแถลงข่าวสื่อมวลชนจำนวนมากไปที่งานแถลงข่าวนะคะ เรียกว่าหนาแน่นมากค่ะ
ครับ
แล้วเราจะได้เห็นว่าอดีตผู้กำกับโจ้นั้นถูกจับใส่หมวกอีซูซุเขาเป็นผู้ที่ได้รับการได้ชื่อว่าครอบครองรถหรูเนี่ยอย่างน้อย40 คัน
ครับ
ในนั้นไม่น่าจะมีอีซูซุ
ฉายาโจ้เฟอร์รารี่
ใช่แต่สุดท้ายขับอีซูซุนี่เราไม่ได้แบบว่าด้อยค่าอีซูซุนะคะแต่เขาไม่มีอีซูซุ แล้วก็ฉายาเขานี่เฟอร์รารี่น่าจะมีใครหาหมวกเฟอร์รารี่เขาสักใบหนึ่งนะเวลาจากหมวกอันนี้ไปถึงฟากฝั่งคนบันเทิงนะคะเริ่มต้นจากพิธีกรอั๋นภูวนาถพี่อั๋นเนี่ยจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการบ้านการเมืองเนี่ยตลอดเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
ครับ ฮะ
พี่อั๋นก็แสดงความเห็นออกมาวันนี้นี่เรื่องของการติดตามความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะพี่อั๋นเรียกว่า เราจะเรียกมันว่าแถลงหรือเราจะเรียกมันว่าแถลง ภาษาไทยมันพลิ้วได้เลยนะแสดงว่าพี่อั๋นฟังแล้วพี่อั๋นไม่เชื่อเลยเพราะตั้งคำถามว่านี่คือแถลงหรือแถลงหรือแม้แต่ก้อยอรัชพรนักแสดงค่ะบอกถ้าคดีนี้รอดมันจะพิสูจน์ว่าความยุติธรรมประเทศนี้ไม่มีอยู่เลยรบกวนผู้มีอำนาจรับผิดชอบและพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าเรายังเชื่อมั่นได้ให้สมกับคำว่าคนดีของประเทศนี้ถ้าคนเหล่านี้ทำอย่างนี้ต้องได้รับโทษค่ะอันนี้ก้อยอรัชพรนะคะแล้วก็ก้อยอรัชพรนั้นลงรูปผู้อดีตผู้กำกับโจ้ใน
ฮะ
IG Story และมี Emotion เป็นการ์ตูนที่แสดงอ้วกอะค่ะอ้วกอะนะคะ
ครับ
ตามด้วยการเมียของเสกโลโซค่ะ การเนี่ยตั้งคำถามว่าอยากรู้ว่าเงินที่มึงเอามาสนองตัณหาบ้าน5 ไร่อะไรต่างๆนานาเนี่ยมึงรีดไถมาจากผู้ต้องหายาเสพติดทั้งนั้นจนร่ำรวยใหญ่โตกรรมมันติดจรวดไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมมันรวยแล้วตายไปแล้วกี่คนคะอันนี้การถามนะคะ
ครับ
แล้วพ่อตาก็ยังปัดปัดเฉยๆอันนี้ต้องละเอาไว้เพราะว่าการคิดเองนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องเล็ก ใครจะทำอะไรบาปกรรมรบกวนคนที่คุมคดีนี้อยากรู้ว่าจริงใจหรือเปล่าตอนมาการเนี่ยได้โพสต์แฉกระบวนการยุติธรรมค่ะหลังทราบว่า อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยมีทนายเขาบอกว่าผู้กำกับโจ้ได้ทนายความเป็นนายโชคชัยอ่างแก้วทำหน้าที่ทนายประจำตัวการเลยบอกว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กึ๋นใครกึ๋นมันไม่ว่าจะพอใจแค่ไหนไม่สำคัญละทนายมากด้วยทุกอย่างที่แท้จริงจ่ายแพงขนาดไหนจ่ายแล้วสบายใจมีเงินจ่ายก็ไม่แปลกทนายเนี่ยคือทนายเนี่ยจะสามารถใช้วิกฤตทนายบางคนนะคะใช้วิกฤตเป็นความทุกข์ของคนอื่นได้และการก็พูดถึงเรื่องนี้แหละค่ะการกระชากหน้ากากตำรวจและก็ทนายอันนี้เริ่มต้นจากพี่อั๋นก้อยอรัชพรและการถัดมาค่ะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังการแถลงข่าวของผู้กำกับโจ้เมื่อค่ำวานนี้เนี่ยนะคะไปดูยุทธนาบุญอ้อมนะยุทธนาบุญอ้อมหรือปาเต้เนี่ยปาเต้ลำดับแรกก่อนเลยว่าเปิดดูข่าวทำไมได้ดูละครโหอันนี้ส่วนศัลยาคุณศัลยาผู้เขียนบทโทรทัศน์ผู้โด่งดังและเป็นนายกสมาคมนักเขียนบทโทรทัศน์ท่านบอกว่าสมาชิกสมาคมนักเขียนบทโทรทัศน์อย่าเขียนบทแบบนี้มันหน้าด้านเกินไปไม่มีใครเชื่อเลยกูเอกสิทธิ์ผู้กำกับละครค่ะบอกเขียนบทได้ดีแยกย้ายทุกอย่างเหมือนเดิมนี่ผู้กำกับโจ้ฮะเป็นผู้กำกับเองเล่นเองเลยนะคะแต่ผู้กำกับละครไม่มีใครเชื่อเลยค่ะยุทธนาบุญอ้อมกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยคำว่าอย่าด้อยค่าคำว่าอโหสิกรรมซึ่งเป็นคำที่ผู้กำกับโจ้เนี่ยพูดเอาไว้ว่าสำหรับคนที่ปล่อยคลิปเนี่ยเขาอโหสิกรรมให้มาดูบุ๋มปนัดดาบุ๋มปนัดดาโพสต์อินสตาแกรมค่ะไม่มีใช้
ครับ ครับ
quote คำพูดของผู้กำกับโจ้ว่าไม่มีการตบทรัพย์แน่นอนนะคะแล้วบุ๋มเนี่ย คือบุ๋มใช้คำว่าจ้า จ้าคือฉันไม่เชื่อนรินทร์
จ้า
ณ บางช้างบอกว่ากล้องวงจรปิดมันเสียพอดีสั่งให้เปลี่ยนพ่องดิไม่อยากให้เขาเห็นหน้าทำไมไม่เอาถุงดำคลุมหัวตัวเองล่ะเขาจะได้ไม่เห็นหน้า <laughs> คือผู้กำกับโจ้เนี่ยบอกว่าที่เอาถุงคลุมหัว มาวินเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากให้ผู้ต้องหาเห็นหน้าตัวเอง
ครับ ฮะ
พี่นรินทร์เลยบอกว่าแล้วถ้าไม่อยากให้ใครเห็นหน้าตัวเองทำไมตัวเองไม่เอาถุงคลุมหัวตัวเองล่ะตลอดชีวิตที่รับราชการมาบอกว่าไม่เคยทุจริตเงินเดือน 43,000 ทำงานกี่ปีทรัพย์สินขนาดนี้พ่อแม่เป็นใครมหาเศรษฐีเหรอสรุปนี่คือแถลงข่าวเหรอปฏิรูปตำรวจเถอะนรินทร์ ณ บางช้างจ้าจ๋าพิมพ์ลดาเดชอุดมค่ะพูดถึงเรื่องว่าผู้กำกับเนี่ยตั้งใจคือการแถลงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยดาราเหล่านี้ลุกขึ้นมาเถียงอะค่ะ
ครับ
ตั้งใจทำงานจริงๆแต่มันพลาดไปเหรอเฮ้ยแล้วก็เป็นอีโมจิแบบงงตกใจอะงงตกใจดีเจพระกุ้งค่ะถามมากเดี๋ยวไม่ส่งสำนวนฟ้องเลยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอคือสุดท้ายเนี่ยการแถลงข่าวเนี่ยจบลงด้วยประโยคที่คลาสสิกมาก
ครับ ฮะ ครับคือรองผบทบผบตรเนี่ย
มีการ ค่ะ
ตัดบทเราก็บอกว่า เลิกเลิกเลิกไม่ต้องถามแล้วถามมากเดี๋ยวไม่ส่งฟ้อง
นั่นแหละคนก็บอกอย่างนี้ก็ได้เหรอตำรวจนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะคือเป็นปฏิกิริยาบางส่วนที่เรานำมานะคะมาดูแท็กพลันยูค่ะแท็กพลันยูเนี่ยเขียนแคปชั่นโตๆเลยว่าลุงพลมาทันเวลาพอดีเลยมากลบอะไรหรือเปล่าอ้าวยังไงอยู่ดีๆก็มาคือเหมือนกับข่าวหนึ่งมันจะกลบข่าวหนึ่งได้หรือเปล่าอัครเวชโชตินฤมลค่ะบอกว่าตำรวจมีหน้าที่ฟ้องผู้ต้องหาการตั้งเวทีให้ผู้ต้องหาแก้ตัวนั้นนอกจากไม่ใช่หน้าที่แล้วยังอาจเข้าข่ายประพฤติมิชอบกลับตาลปัตรหมดแล้วสังคมไทยนายเป็นใครนะโจ้ขนาดผบ.ตร.เปิดเวทีให้แก้ตัวนี่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือโรงถ่ายละครช่อง
ฮะ ครับ
7กันแน่
ครับ
คุณวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์นักเขียนค่ะบอกว่าโจ้อดทนไว้นะขนาดคดีกระทิงดุขับรถเมาชนตำรวจตายยังยกฟ้องทุกข้อหาเลยนี่คลุมถุงดำคนค้ายาตายแค่นี้เองความยุติธรรมมันไม่มีหรอกนะคะนักเขียนชื่อดังวันชัยตันบกบหค่ะคนดังเลยค่ะคุณคำรณปราโมทบอกเมื่อคืนนี้ไม่แน่ใจเลยเราดูแถลงข่าวตำรวจหรือเปิดตัวละครเรื่องใหม่กันแน่
ครับ
นะคะผู้สื่อข่าวอีกคนหนึ่งบกเศรษฐกิจของไทยรัฐคุณปอนซังจรูญศักดิ์ค่ะคุณปอนซังเนี่ยบอกว่าคุณปอนซังเจริญสุขบอกว่าก่อนโดนจับเนี่ยค่ะ ผู้กำกับโจ้ใส่หมวกอิซูซุนะคะปิดบังใบหน้าก่อนโดนจับขับลัมโบกินี่เฟอร์รารี่หลังโดนจับใส่หมวกอิซูซุซะงั้นนี่แหละอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
<laughs> เนี่ยคือคนก็เอามาอำกัน คุณสุทินวรรณบวรสื่อมวลชนค่ะบอกทำไมสื่อไทยปล่อยให้ฆาตกรโหดแก้ตัว แสดงความกระล่อนผ่านหน้าจอทีวี ปล่อยเสียงหลายนาที นี่คือการเข้าข้างฆาตกร ไม่มีสื่อที่ไหนเขาทำกัน จรรยาบรรณสื่อยังมีไหม นักเขียนอีกคนหนึ่งเจริญขวัญแพรกทองบราฮัสกี้ ผู้กำกับโจ้บอกว่าขออโหสิกรรมคนปล่อยคลิปมันใช่หรือว่าตรรกะแบบนี้ นักเขียนอีกคนหนึ่งคุณทิวาสาระจูทะท่านบก.ใหญ่ บอกประเทศนี้มันเป็นบ้าอะไรกันไปหมดแล้ว กลัวใคร สื่อมวลชน สื่อสังคม กลัวอะไรกันนักกันหนา ถึงกับต้องให้สื่อสัมภาษณ์ผู้ต้องหา ทุกคนมันก็ต้องพูดให้ตัวเองดูดีอยู่แล้วทำไมไม่เอามันนั่งลงข้างๆซิเลยล่ะ คือทำไมไม่เอาโจ้เนี่ยมันนั่งลงข้างๆซิเลยล่ะ แล้วเช็ดน้ำตาให้มันด้วย บ้าชิบหาย อันนี้บ้าชิบหายนี่คุณทิวานะ
ครับ
คุณสนธิลิ้มทองกุลค่ะ วันนี้ซัดไป 30 นาทีเต็มๆเลยนะคะ คุณสนธิเกริ่นตอนแรกก่อนที่จะไลฟ์นะคะ บอกว่าแม้จะมอบตัวแล้ว แต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือป่าทั้งป่า ดูป่าทั้งป่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวงการสีกากี ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องทำอะไรสักอย่าง หรือเราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไป9 โมงตรงพบกัน ป่าทั้งป่า ดูป่าทั้งป่าก็คือทะลุเข้าไปในวงการสีกากีคนดูเยอะมากค่ะ
ฮะ
คุณธนบุตรลิ้มธนสารสื่อมวลชนค่ะ บอกดูแถลงข่าวไปก็คิดไป ไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้เหรอ ด้วยการเอาไมค์มาจ่อมือถือ
ครับ
พอโจ้เนี่ยโฟนอินเข้ามา
ครับ
แล้วก็เอาไมค์จ่อ 2ให้นักข่าวถามเอง เขาก็ทำหน้าที่ของเขา และตอนท้ายไปดุนักข่าวทำไม ท้าทายนักข่าวทำไม นี่นักข่าวก็ถามนะคะ ปราสามสีนักวิชาการค่ะ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ซ้อมผู้ต้องหาเพื่อทำงานทางตำรวจ อันนี้ค้านสายตามาก ดีที่คลิปหลุดจะด้วยสาเหตุอะไรว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ ปราชญ์สามสีเนี่ยบอกว่า เวลา CIA เขาทรมานไส้ศึกล้วงความลับเนี่ยเขาก็ทำแบบนั้นไม่ได้ แนวทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ยจะทำแบบนี้ก็ไม่ได้ จะมาอ้างว่าพลั้งมือทำให้ตายไม่ได้ การสืบสวนสอบสวนต้องฉลาด ในการหาพยานหลักฐานมาค้นหาความจริง ไม่ใช่ซ้อมจนผู้ต้องหาปางตาย ผู้ต้องหาคนไหนก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะ waterboarding คือการทำให้ขาดอากาศหายใจโดยการใช้น้ำหรือผ้าปิดหน้าเนี่ยมันคือความโหดเหี้ยม
ครับ
แบบนี้มันเป็นการทำร้ายจนตาย เพียงเพื่อรีดข้อมูลให้ได้ความลับ อันนี้มันจำเป็นมากสำหรับเฉลยที่เป็นแบบเฉลยศึกนะคะ ซึ่งมันคือเจตนาฆ่า ยิ่งพูดก็ยิ่งทำร้ายทำลายภาพลักษณ์ของตำรวจแบบย่อยยับ คือเป็นการแถลงข่าวเมื่อคืนนี้ที่ภาพพจน์ของตำรวจเนี่ยมันเละอยู่แล้วเนี่ยมันย่อยยับลงไปเลยในสายตาของปราชญ์สามสีเขาบอกการที่ผู้กำกับโจ้เนี่ยใช้วิธีแบบนี้มารีดข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สมควร มันรุนแรง มันอันตราย มันปราศจากความปราณี และนี่คือเจตนาฆ่าแบบตั้งใจ การสารภาพอีกล่ะ คลิปอีกล่ะ มันเป็นเรื่องลักษณะที่เราคิดว่าควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะคือก็บอกว่ามันย่อยยับ ภาพลักษณ์ของตำรวจเนี่ยจากการแถลงเมื่อวานเนี่ยมันย่อยยับลงไปเลยนี่คือ keyword ของคุณปราชญ์สามสีที่ต้องการนำเสนอนะคะในเพจเปิดกะโหลกซึ่งแบบเป็นเพจชื่อดังมากบอกว่ามีความรู้สึกส่วนตัวว่าการหนีของผู้กำกับโจ้นั้นเป็นแค่การซื้อเวลาให้ใครอีกหลายคนได้เตรียมการเพื่อการอยู่รอดของกระบวนการจะรอดจะรวยมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงถ้าไม่มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ครับ
นะคะนักเขียนการท่องเที่ยวคุณสัมพันธ์บอกว่าคุณแซมเนี่ยบอกว่ากลบข่าวโควิดด้วยลูกนัด กลบข่าวลูกนัดด้วยโจ้ กลบข่าวโจ้ด้วยน้องไวกิ้ง เอาละทีนี้มาดูน้องไวกิ้งในเรื่องนี้เนี่ยโหดจังจังหวัดภูเก็ตนะคะบอกตรงเขาก็แสดงความคิดเห็นที่ออกมาจากหลายคนคิดค่ะ
ครับ
บางคนเนี่ยฟังแถลงข่าวเสร็จแล้วย้อนกลับไปดูอีกทีไอ้คนที่ถือโทรศัพท์ที่มีผู้กำกับโจ้อยู่ในสายเนี่ยเอามาจ่อที่หน้าไมโครโฟนต่อหน้าผบ.ตร.เนี่ยคือผู้หมวดหญิงที่ขโมยซีนไปหมดเลย
ใช่ครับ
นี่คือน้องไวกิ้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องไวกิ้งเป็นใครนะคะกลายเป็นตำรวจหญิงที่ดังชั่วข้ามคืนเลยนะคะพูดได้3ภาษาทำงานสารสนเทศมีคนหนึ่งบอกว่าให้รื้อทั้งโครงสร้างเลยยกเว้นแผนกนี้เอาไว้
ฮะ
<laughs> เพราะไม่น้องไวกิ้งทีนี้ในคอลัมน์ดังมากเลยกินกับพีทกินกับพีทเนี่ยนะคะยังพูดถึงเรื่องโจ้เลยอ่ะขณะเขาเป็นคอลัมน์แนะนำอาหารทำอาหารนะคะกินกับพีทบอกว่าโจ้รอดูต่ออย่าจบแค่นี้
ครับ
คุณธเนศค่ะคุณธเนศนี่ทำอยู่ในวงการบันเทิงนะอุตสาหกรรมบันเทิงเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมบันเทิงเลยนะคะคุณธเนศเนี่ยบอกว่า นี่คือสีหน้าของฉันไม่ได้ฟังคำแถลงข่าว มองบนอ่ะเบะปากอ่ะ แล้วคุณจิรพงษ์ยะยาบอกว่ารอจบสวยมันคือการรีดิวคือคุยกันมาแล้วล่ะมันคือการคุยกันมาแล้วล่ะดร.เสรีวงษ์มณฑาพูดถึงการแถลงข่าวของโจ้หลายคนมองว่าการแถลงข่าวคือการให้โอกาสตำรวจเล่าเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวเองก็
ฮะ
แต่ว่าอาจารย์เสรีบอกว่าเมื่อฟังแถลงข่าวทั้งหมดเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่ามันเหมือนละคร คาดว่าผู้ต้องหาจะต้องหนีคดีรอดคดีหรือไม่ก็ลงโทษเบา คือวันนี้อาจารย์เสรีเนี่ยได้รวบรวมความเห็นของผู้คนมาแล้วพูดว่าเขามองว่าการแถลงข่าวเมื่อคืนวานนี้มันคือละคร
ครับ
และเชื่อได้เลยว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะรอดหรือไม่ก็ถูกลงโทษสถานเบาไม่มีทางหรอกว่าเขาจะถูกจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต ดร.เสรีเลย ทวนความไปถึงท่านนายกแล้วก็รัฐสภา ว่าประชาชนเขาหวังให้มีการปฏิรูปตำรวจ คนเห็นคลิปก็มองตำรวจแย่แล้วไปฟังการแถลงของตำรวจนั้นหมดศรัทธา มองตำรวจว่าแย่สุดๆคือตำรวจไม่เหลืออะไรแล้ว
ครับ
เห็นคลิปก็ว่าแย่แล้วเห็นการแถลงนี่หมดศรัทธาเลยนะคะอาจารย์วรัตน์ครุจิตค่ะซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการข่าวของสบค
การสื่อสารฮะ
ใช่ไหมคะอาจารย์วรัตน์เนี่ยบอกว่าก่อนจับเราจะเห็นบ้านใหญ่โตรถหรูแฟนสวยไฮโซหลังจับเราจะเห็นว่ามีเสียงซุบซิบว่าสู้ไปเยอะผมผิดเองอโหสิกรรมคิดฆ่าตัวตายตั้งใจทำให้รู้คืออาจารย์เนี่ยแกพูดว่าก่อนที่จะถูกก่อนแถลงและหลังแถลงเนี่ยก็อยากจะขอความกรุณาสื่อว่าให้ระมัดระวังการทำข่าวนะคะเลือกการใช้อย่าทำให้ผู้ต้องหากลายเป็นพระเอก
ครับ
อันนี้สรุปใจความว่าอย่าทำให้ผู้ต้องหากลายเป็นพระเอกนะคะเพราะเราเคยเห็นกรณีผู้ที่ถูกตั้งข้อสงสัย
ฮะ
แล้วกลายเป็นพระเอกมาแล้วไง
เคยมีมาแล้วครับ
ฮะทีนี้สื่อนอกค่ะสื่อนอกเนี่ยนะคะซึ่งนำโดย AP Reuters AFP Voice of America เกาะติดคดีของผู้กำกับโจ้ค่ะนะคะสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเสนอคำกล่าวของผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์เนี่ยระหว่างการแถลงข่าวยืนยันว่ากรณีผู้กำกับโจ้เนี่ยนะคะเป็นกรณีที่เห็นจากในคลิปเนี่ยผบ.ตร.เนี่ย ก็บอกว่าขออภัยอย่างสูงคือสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเอาคำโค้ดคำของผบ.ตร.ที่ออกมาขออภัยต่อสังคมไทยและก็สัญญาว่าจะไม่ปกป้องคนทำผิดแม้คนทำผิดจะเป็นตำรวจทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะคะไม่นั้นเนี่ยองค์กรตำรวจจะปราศจากความเชื่อมั่นอย่างไรก็ตามค่ะแบรด แอดัมผู้อำนวยการองค์กรสิทธิมนุษยชนประจำภูมิภาคเอเชียก็แสดงความเห็นว่าตำรวจไทยเนี่ยต้องเรียกคืนความเชื่อมั่นจากประชาชนตำรวจไทยเนี่ยต้องโปร่งใสตั้งแต่สอบสวนไต่สวนรวมทั้งคณะทำงานอิสระจากภายนอกที่สามารถที่จะเข้ามาสอบตำรวจไทยได้ด้วยเพราะไม่เช่นนั้นจะไม่มีความหวังเลยต่อกระบวนการของตำรวจไทยขณะเดียวกัน
ครับ
Voice of America เนี่ยรายงานเพิ่มเติมว่ากรณีผู้กำกับโจ้เนี่ยนะคะเขาเป็นตำรวจอายุ 40 มีฉายาว่าโจ้เฟอร์รารี่แต่เขามีรถหรูมากมายเลยเขามีเงินทองเยอะแยะเลยซึ่งมันสวนทางกับรายได้ของผู้กำกับซึ่งมีประมาณ 1,300 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนหรือ
ครับ
42,497 บาทอย่างนี้จะทำให้ความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ของตำรวจไทยไม่ตกต่ำถึงขีดสุดได้อย่างไร
ครับ
ในเมื่อทรัพย์สินที่เขามีกับรายรับที่เขาได้เนี่ยมันสวนทางกันนะคะแล้วก็ Voice of America ยังบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งความอื้อฉาวของตำรวจไทยที่หลายฝ่ายนิยามว่าตำรวจไทยคืออำนาจที่ตรวจสอบไม่ได้แล้วก็มันเกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ก่อนรัฐประหารอีก โดยเฉพาะตำรวจไทยในยุคทักษิณชินวัตรเป็นตำรวจไทยที่ใช้สงครามกับยาเสพติดมีผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการมากมายเลยทีเดียวนับได้เป็นจำนวนพันซึ่งหลายหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศก็ได้เรียกขานการทำงานของตำรวจไทยในยุคทักษิณชินวัตรว่าเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตอันนี้ Voice of America เขาก็เท้าความไปถึงตำรวจในยุคของทักษิณชินวัตรเพราะว่านายกเป็นตำรวจ
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องเป็นตำรวจ
ฮะ
ญาติโกโหติกาโคตรเหง้าสักการะแล้วก็บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครับ
ล้วนแล้วแต่เป็นตำรวจ
ครับ
และเป็นยุคที่ตำรวจเนี่ยถูกส่งไปคุมหน่วยงานสำคัญสำคัญหลายหน่วยงานแม้แต่กองสลาก
ฮะ ครับ
ก็ให้ตำรวจไปทำเขาเลยบอกว่าก็เป็นยุคที่ตำรวจเนี่ยมีอำนาจล้นฟ้าและใช้อำนาจเกินขอบเขตแต่ว่ายุคนี้ยุคของหลังรัฐประหารเนี่ย
ฮะ
VOA บอกว่าเป็นยุคที่ตำรวจไทยเนี่ยตกต่ำถึงขีดสุดมองคือสื่อมวลชนต่างประเทศเนี่ยมองว่าตำรวจไทยเนี่ยตกต่ำถึงขีดสุดเลยนะคะทีนี้เรามาดูประเด็นกันค่ะท่านผู้ชมคะเรามาดูประเด็นเนี่ยรวบรวมประเด็นย้อนหลังกันไปนะคะคือประเด็นเนี่ยมีผู้ถูกออกหมายจับเนี่ย7คนใช่ไหมคะจับได้ตอนแรก5คนหนีไป2คนคือโจ้กับลูกน้องโจ้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยตลอด24ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็พอหลังจากที่สอบปากคำ5คนแล้วแล้วเตรียมไปฝากขังเนี่ย ดาบปวีณกร พูดกับนักข่าวเมื่อวานนี้ว่าโปรดให้ความเป็นธรรมและช่วยผมด้วย อีกคนนึงบอกว่า เดี๋ยวความจริงจะปรากฏ ศาลนครสวรรค์เนี่ยไม่ให้ประกันตัว5อดีตตำรวจส่งเข้าเรือนจำทันทีนะคะ
ครับ
<coughs> ทีนี้มีรายงานว่า บัญชีของผู้กำกับโจ้เนี่ยมีรถหรูมากกว่า40คันชาวบ้านชาวเมืองก็ตกใจอธิบดีกรมศุลก็เลยให้ไปตรวจสอบว่า รถจำนวนทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะโจ้เนี่ยเคยเป็นเจ้าของสำนวนคดีนำจับรถหรูนำส่งให้กับกรมศุลกากร368คันประมูลขายไปแล้ว363คันค่ะเหลืออีก5คันยังขายไม่ได้ รถที่นำออกประมูลขายทอดตลาด363คันเนี่ยรวมเป็นเงินพันล้านบาท
ครับ
จากราคากลางประมาณ516ล้านบาทกฎหมายเดิมมีการแบ่งเงินสินบนให้สายข่าวเนี่ย 30% และ 25% เป็นเงินรางวัลนำจับที่ให้สำหรับผู้นำจับโดยไม่มีขั้นต่ำ
ครับ
คือให้หมดเต็มเต็มแม็กเลย
ฮะ
ทีนี้พบว่ารถ13คันที่มีชื่อเป็นเจ้าของนั้นเนี่ยนะคะมีการนำเข้าจากต่างประเทศ5คันประมูล2คันมีรถหรูทั้งหมด42คัน42คันเนี่ย13คันที่มีชื่อนั้นนำเข้าจากต่างประเทศ5คันประมูล2คันค่ะ DSI บอกว่าทาง DSI เองพันตำรวจโทกรวัฒน์ปานประภากรอธิบดี DSI บอกว่า Lamborghini ของโจ้เนี่ยมีมูลค่า48ล้านบาทอันนี้เป็นคดีพิเศษสำแดงราคานำเข้าต่ำกว่าราคาซื้อขายจริง
ครับ
ซึ่งเลี่ยงภาษีค่ะ